สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะก็วันนี้ครับจะมาฟาร์มไอเทมนะครับ เทศกาลคริสต์มาสกันนะมาฟาร์มของนะครับก็เป็นไอเทมแรกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก็ก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์นะครับผมก็เลยตามช่องนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยละกันนะครับแล้วก็นะครับสำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่สามารถดูคลิปอื่นเกมนี้ได้ใน playlist นะครับผม Mega Monster นะ อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปและหน้าช่องเองนะครับผมไปดูกันได้เลยนะฮะโอเค login เกมเข้ามาก็มารับของก่อนนะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นด่านผจญภัยนะครับเพื่อนะครับรับไอเทมกันนะครับอย่างที่เห็นครับวันนี้ด่านผจญภัยเนี่ยคูณ2เลยนะ ไอเทม2เข้าเลยครับช่วงนี้นะครับต้องรีบมาฟาร์มก่อนเลยนะ มันมีกิจกรรมนะครับนี่ครับสุ่มเทพด้วยนะรีวิวไปแล้วเมื่อวานนะครับ ก็ใครพร้อมก็จัดมาเลยเดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มแล้วกัน นะครับเดี๋ยวเคลียร์ไอเทมคริสต์มาสก่อนนะครับวันนี้ไม่รู้ว่า จะได้ไอเทมประมาณเท่าไหร่นะไม่รู้เปอร์เซ็นต์โอกาส drop ของมันด้วยนะครับว่ามัน drop เยอะไหมนะฮะ แต่คิดว่าวันนี้นะครับเรามีโอกาสที่จะได้รับนะครับของนะครับที่มากกว่าเดิมแน่นอนเพราะมัน2เท่าเนาะ ผมคิดว่ามันคงไม่ได้ drop ง่ายขนาดนั้นหรอกนะเพราะว่า ไอเทมบางอย่างเนี่ยมันบอกว่า 3-4 ชิ้นก็จริงแต่ว่าผมคิดว่ามันคงไม่ได้ drop ง่ายนะครับความคิดส่วนตัวนะครับผมยังไม่ได้ลองเล่นดูเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าในการเล่นในวันนี้นะครับผมก็จะเล่นผ่านด่านไปเลยผมจะไม่ได้กวาดล้างนะเพราะว่าการเล่นผ่านด่านผมเล่นไปนิดเดียวเองนะฮะก็อยากจะเล่นให้มันเป็นเนื้อเรื่องไปเนาะ อะไรวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวค่อยมาตอบ โอเค เดี๋ยว back ออกไปก่อนนะฮะ ก็นะครับตาม step ก็คือเดี๋ยวเล่นพวก adventure อะไรพวกนี้ก่อนนะครับผมเพื่อเก็บไอเทมก่อนนะก็เอาไว้อัปเกรด Pokemon นะฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาสู้แล้วกันสู้ไม่ไหวนะฮะ โอเครับของรับ quest กันไปก่อนนะครับไอ้ตรงนี้กล่องตรงนี้ที่มี5กล่องนะทำให้ได้ทุกวันนะทำให้เต็มเลยนะครับมันจะได้ไอเทมด้วยเนาะ เนี่ยทำไปถึง100คะแนนนะฮะ คล้ายๆเหมือนแต้มภารกิจสนุกของโปเกซาก้าแหละนะฮะคล้ายๆกันนะ มันเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราจะต้องทำอยู่แล้วนะครับจริงๆอ่ะไกด์มันมีบอกอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะ อ่ะก็อย่ารับไปนะครับ โอเค นี่ครับในไอเทมตรงนี้นะครับเห็นปะ มันก็ได้2 3แค่นั้นนะ เห็นปะมันก็ไม่ได้เยอะนะแต่ผมคิดว่ามันคงไม่ได้ drop ง่ายนะครับหรือมันได้ง่ายจริงๆนะ ถ้าใครแลกครบแล้วมาบอกกันหน่อยแล้วกันนะ อันนี้เพิ่งจะลงครั้งแรกเมื่อวานอ่ะตอนรีวิวมันไม่ได้ลงเลยนะครับ พอ แนะนำกิจกรรมเสร็จก็นอนนะครับไม่ได้เล่นต่อนะฮะ วันนี้ก็เลยต้องมาจัดกันหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวลง dungeon รายวันก่อนนะครับอันนี้เป็น dungeon ทองนะ ก็กวาดล้างไปเลยนะครับไม่ต้องเล่นเสียเวลานะครับกวาดล้างได้ตามเลเวลเลย อันนี้จะเป็น dungeon EXP นะครับจัดไปนะฮะเอาไว้อัพ Pokemon กันไปนะฮะ dungeon ที่3เป็น dungeon กล่องของขวัญนะครับกล่องพวก ที่ไปเพิ่ม ค่า friendship อะไรพวกนี้เนาะ อันนี้จะเป็นกล่อง shard นะครับผมโอ้ยได้หลายตัวเหมือนกันนะฮะ โอเคหมดแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกนะฮะมี dispatch ด้วยนะครับ dispatch อันนี้ส่งไปผจญภัยนะครับเดี๋ยวรับของก่อนนะฮะอันนี้จะส่งได้วันละ4รอบนะฮะ ก็4ระดับ A B C D อะไรพวกนี้นะ ก็รางวัลก็ได้ตามนั้นนะครับถ้าตรงเงื่อนไขก็ได้รางวัลเต็มนะฮะ เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับเลเวล Pokemon นะครับดาว Pokemon ธาตุ Pokemon อะไรประมาณนี้นะ ไอเทมพื้นฐานไอเทมพิเศษอะไรประมาณนี้ครับเป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้อัพเนาะ อัพ พวกอุปกรณ์นะครับของสวมใส่ Pokemon นั่นเองนะฮะ อัพเลเวลนะ enchant นะครับผม ถ้าอัพดาวต้องใช้อีกอันหนึ่งนะครับ จริงๆอัพเลเวลมันมีอัพ enchant level กับตีบวกถ้าตีบวกต้องใช้อาวุธเดียวกันนะครับของซ้ำๆนะเรียกตีบวกนะ ถ้า enchant ก็คือการเพิ่มเลเวลนะครับมันจะได้ stat เป็นหน่วยนะ โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวกวาดล้าง Adventure Road แล้วกันผมไปด่าน40กว่านะครับขี้เกียจเล่นนะครับ กวาดล้างไปเลยนะครับได้ของมาไปอันนี้ก็ไว้อัพ EV IV นะ เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะฮะ โอเคก็มีตกปลาด้วยนะ มีตกปลานิดนึงนะฮะตกปลาตกปลาดีกว่านะครับ จะได้รีบปลดล็อกจะได้ไปเล่นด่านอื่นได้บ้างนะครับ ก็วันหนึ่งตกได้20ครั้งเนี่ยผมซื้อเหยื่อใหม่ก่อนนี่ผมเห็นมีปลาหนึ่งนะครับมันจะช่วยลดการเคลื่อนไหวของปลาแล้วก็รอเวลาการตกปลาอีก 5% นะครับ อ่ะเดี๋ยวซื้อไปก่อน20นะครับผม ถ้าเป็นไส้เดือนเนี่ยมันไม่บวกไม่ลบเนาะ ไส้เดือนหนอนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาตกปลาเอาเหยื่ออ๋อลืมเลือกเหยื่อนะครับเดี๋ยวเลือกเหยื่อก่อนนะฮะเลือกเป็นเจ้าปลาดีกว่านะครับอ่ะตกไปเลยนะครับ20ครั้งตกไปทุกวันนะห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับตรงกิจนี้นะฮะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ บางทีมันมีกิจกรรมเทศกาลด้วยนะ ปึ้ง เอาให้อยู่ตรงกลางเอาให้อยู่ให้ห้ามปลาให้หลุดออก เรียบร้อยนะครับก็รับไปแล้ว1ตัวนะครับผมประมาณนี้แต้มก็ใช้แลกของ โอเคเหลือครั้งเดียวเองนะฮะครั้งสุดท้ายแล้ว ก็ตกมา19ครั้งนะครับได้มา19ตัวนะครับ ไปตัวสุดท้ายครับขอเนียนๆหน่อยนะ ปึ๋ง ได้เรียบร้อยโอเค สำหรับตกปลาก็จะประมาณนี้นะ อ่ะไปต่อกันดีกว่านะครับมาโอเคนะครับเดี๋ยวเราไป เล่นผ่านด่านกันดีกว่านะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปฟาร์มของเนาะเพื่อที่จะรับไอเนี้ยนะครับ ช่วงนี้ก็ใช้นะครับ ไอเทมนิดนึงนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะมาล่าพวกนี้ให้หมดเลยนะครับผมอ่ะโอเค ก็ไปที่เลเวลนะนี่คูณ2เลยนะช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ผมเล่นถึงด้านไหนจะไม่ได้แล้วนะฮะ คือแทบไม่ได้เล่นเลยนะ <laughs> ดูดิแบบว่างเปล่ามากนะฮะโอเค double drop นะครับผม อ่ะ double drop ก็จัดหน่อยแล้วกัน โอ้โหแบบ ข้ามจัดตัวไปเลยแล้วกันนะ ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยช่วงนี้เพิ่งจะกลับมาเล่นใหม่นะครับ โอเค ปิดแอนิเมชันไม้ตายไปด้วยนะ โอเคจะผ่านง่ายอยู่ตรงนี้ ตีอยู่คนเดียว <laughs> ซ้ำตีอยู่คนเดียวอย่ารอไม่กล้าก่อน ไอดีนี้ยังไม่ได้มีตัวละคร S บวกเลยนะครับเพราะว่า หาไม่ได้นะครับ เพชรไม่เพียงพอ หรือว่าจะลองสุ่มดูนะ กิจกรรมตอนนี้มันมีพาวเกียร์กับดาร์กไลท์นะ แต่ส่วนตัวเนี่ยชอบ นี่ครับกระดิ่งคูณ2ด้วยครับอุ้ยได้คูณ2นะ ให้คูณ2มาเลยครับผม มาครับ ต่อเลยครับ รัวๆกันเลยนะฮะ เฮ้ยเอ้าหูกดผิดหรือเปล่าว่าแล้ว ไม่เป็นไรครับ <laughs> ไวอยู่แป๊บเดียว เหมือนจะกดผิดนะเมื่อกี้ ปล่อยทิ้งไว้เยอะเลยตอนนี้เลเวลตั้ง50กว่า ไม่ได้มาเล่นเลยนะครับด่านผจญภัยเนาะ จริงๆควรจะเล่นตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ ตอนนี้เล่นหน่อยแล้วกันมันได้รางวัล2เท่าเนาะ โอเค ด่านถัดไปนะครับ เปิดของด้วยระหว่างทางนี่ได้ เหรียญอัพไปนั่นแล้ว เขาเรียกว่าเหรียญอัพ พรสวรรค์นะครับ Talent Point นะครับ โอเค มีนูเมลก้อนตัวเล็กนะฮะ ดูเปิดแอนิเมชันนะโคตรสวยนะครับ นี่ สุดยอดเลยชอบมากเลย กูริกูนะฮะโกสแล้วก็เอเลคิสนะครับ ตีคนเดียว <laughs> ชอบมัน auto เองครับ ไปลุยเลย เรียบร้อยครับ wave ท้ายนะครับ มีปาคูฟุนด้วย ก็6ตัวนี้เป็น6ตัวหลักนะครับ6ตัวหลักเลยมีลิซดอนหลุดมาที่เป็นระดับ A แค่ตัวเดียวนะครับ โอเค วีได้คุกกี้ครับคุกกี้คูณ2นะ โอ้ยช่วงนี้ช่วงคูณ2นะครับลุยกันไปเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะกดไป สบายเลยเนี่ย ก่อนนี้มันจะผ่านง่าย เสียดายไม่ได้มาเล่นไว้ จะได้กวาดล้างกันสบายเลยนะ แต่ผมเลือกที่จะเล่นนะผมจริงๆมันก็กวาดล้างได้แหละนะครับ ดิ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ยังไงโอ้โห นี่ บอสโกโดล่านะครับนี่ครับซัม เรียบร้อยครับบอสทันเดอร์ก็ไม่รอดนะเพราะเลเวลต่างกันเยอะนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะข้ามตรงนี้ไปเลยดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยว มันง่ายเกินไปตรงนี้นะเดี๋ยวผมเคลียร์ไปถึงไหนยากๆก่อนแล้วเจอกันใหม่นะ มาโอเคครับ เจอกันด่าน10แล้วนะฮะ 7-10 โดนครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่ไง นี่ไง บอสนี่มาบอสกราดอนครับ อ้าว โอเคเรียบร้อยครับโอ้ตอนนี้ไม่ได้กระดิ่งนะฮะ อ่ะต่อไปก็ด่านถัดไปนะครับเป็น stage 8นะ stage 8นะครับก็เลเวล32นะครับเป็น Pokemon น้ำหมดเลยนะเนี่ย อ่ะลองเล่นไปเรื่อยนะครับ ช่วงนี้ช่วงฟาร์มของนะผ่านด่านฟาร์มของไปก่อนนะครับคูณ2ด้วยนะฮะ คือก็ไม่อยากกวาดล้างเนาะกวาดล้างแล้วมัน ไม่ได้ผ่านด่านไงเผื่อว่าผมไม่ได้เล่นด่านผจญภัยเลยนะ ก็เลยต้องเสียเวลามาเล่นด่าน7ด่าน8เองอะ จริงๆควรจะไปไกลกว่านี้ครับ นี่ครับ สวยฮะ เยี่ยม ยังไงดีครับ สบาย อัดไม่เข้าครับ เรียบร้อยโอเค นะก็ผ่านมาอย่างง่ายๆอีกแล้วนะครับ เรานี้ไม่ได้อุปกรณ์เลยอะ โอเคลุยกันต่อนะครับเลเวลเนี้ยน่าจะประมาณ30กว่าแหละไม่ค่อยเยอะเนาะโอเคจัดไปเก็บกันต่อเลยนะฮะ ครับด่านที่6แล้วนะฮะบัตรไปครับจูเจอเคทคิงนะฮะ ก็เป็น Pokemon ธาตุ normal นะเก่งมากตัวนี้ใช้ได้เลยนะฮะ นี่ครับอุ้ย เจอร่าง2ของมันก่อนนะร่างแรกเป็นสล็อตนะฮะนี่ครับมีเจอไอตัวไฟร่าง2ด้วย อุ้ยมีเรบูฮะ กะละกะละแล้วก็มีตัวเปปปี้ร่างแรกนะครับนี่ครับตีไปเลย ได้อยู่นะครับ ก็จะง่ายอยู่ตอนนี้8ด่าน6นะครับมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ8-6นี่ครับ ก็ คิดว่าน่าจะได้ไปได้ไกลอยู่นะวันนี้ ผมว่าจะเล่นทีเดียวเลยให้มันแบบว่าไปด่านไกลๆเลยนะครับทีเดียว ultimate ของตัวเคทคิงนี่เท่จริงๆนะครับต้องลองดูนะครับมา เรียบร้อย <laughs> หลับเลยฮะโอเคครับเรียบร้อยครับ เฮ้ยช่วงหลังไม่ได้ของเลยนะฮะช่วงหลังของไม่ drop เลยนะฮะพวกคุกกี้พวกไอ้นั่นนะของคริสต์มาสนะครับ ไม่มีเลยอะนะครับผม โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับก็ผ่าน 8-10 ไปแล้วนะครับเรามารับของตัวนี้นะนี่ครับ เนี่ยพอได้10ดาวเนี่ยก็จะได้10เพชรแล้วก็แต้ม Talent Point นะ แล้วก็20ดาวก็เหมือนกันครับได้30เพชรแล้วก็ Talent Point นะแล้วก็นี่ครับ ครบ30ดาวนะครับคุณจะได้เพิ่มมาครับก็คือเพชร30 Talent Point 1แล้วก็นี่เลยนะฮะ บัตรนะครับกาชานั่นเองนะครับผม ใน1เกาะนะครับใน1 stage เนี่ยเราจะได้ Talent Point ถึง3แต้มเลยนะ เอาไปอัพพรสวรรค์กันเด้อนะครับด่านถัดไปกันเลยนะครับด่านที่9นะฮะ 9-1 นะครับเลเวล36นะครับก็จะเก่งขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าเราผ่านได้ง่ายอยู่แล้วเพราะเราเลเวลเยอะกว่านะฮะ คือจริงๆผมต้องเล่นด่านที่เลเวล50แล้วนะครับ อันนี้มาเล่นด่านเลเวล30กว่าเองนะฮะ เล่นย้อนหลังแล้วกันนะครับพอดีเลยมีกิจกรรมมาให้ฟาร์มของ คริสต์มาสนะครับก็ถือโอกาสมาเล่นทีเดียวเลยแล้วกันนะฮะ นี่ครับร้อยครับ หลายคนก็เลือกวิธีกวาดล้างเนาะหาฟาร์มของแต่ว่าผมขี้เกียจกวาดล้างนะฮะ เล่นเองดีกว่าอยากได้ผ่านด่านด้วยนะครับจะได้ปลดล็อก achievement ครับ ปลดพวกนั้นด้วยนะฉายาด้วยนะ เอาเรื่องเอ้ยอยู่โดนครับ เราเริ่มตีศัตรูไม่ตายภายใน damage เดียวนะ นี่ครับเห็นไหมเราเริ่มตีไม่ตายภายในครั้งเดียวแล้วนะครับมันก็จะเริ่มยากขึ้นแล้วแหละ งานยากของเราแล้วตอนนี้นี่ครับ ดูดิติดอาบอกตีอาบอกไม่ตายนะ โอเคเรียบร้อยครับ อ่ะ 9-1 ป่ะ ก็ถือว่าผ่านไปนะครับโอ้ช่วงหลังนี่ไม่ค่อยได้ของคริสต์มาสเลยนะฮะ อ่ะต่อเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมีอะไรอีกอะ อ๋อนี่ไงไม่ได้รับของครับอ๋อเดี๋ยวก่อน จับได้ครับมันมีอ๋อโอเคผมรู้แล้ว มันมี Pokemon ให้จับอยู่แล้วนะครับมันเป็นจังหวะของมันพอดีนะฮะ อ่ะลองจับดูนะครับ ปึ้ง ลืมไปผมเคยรีวิวจับ Pokemon ไปแล้วครั้งหนึ่ง เรียบร้อยครับผมเคยรีวิวจับ Pokemon ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับได้ฟอโกะมานะครับแต่ว่านั้นมันเป็นการจับที่ผมกดเข้าไปจับเองนะครับมันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้แหละนะครับมันจะโผล่ขึ้นมาให้จับเองนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้เอ้ยยังไม่หมดอีกเหรออ๋อกล่องของขวัญ มานี้ครับ ต้องคอยดูให้ดีนะครับว่ามันมีวงกลมสีแดงหรือเปล่านะครับอ่ะลุยกันต่อเลยนะครับ 9-2 เนาะ อ่ะตอนนี้ก็มาถึง 95 96 แล้วนะครับ นี่ครับมีกูเรกูมาให้จับอีกแล้วนะครับ ลองใช้ตัวนี้ดู กูเรกู ได้ไหม กูเรกู ปึ๋งคือหลุดครับ ลองใช้บอลนี้ดูนะครับ กูเรกู อีกแล้วครับปึ๋งโอ้โหหลุดอีกแล้วครับ เอาเรื่องนะไป จับไปเลย มา จึ๊บ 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 เรียบร้อยมันก็มีโอกาสจับได้5ครั้งนะครับเป็นท่าต่อสู้พิษนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าได้มานะครับ อ่ะเราไปลุยกันต่อนะครับกลางทางแล้วนะครับ กลางทางของบ่อแล้วครับ <laughs> ข้อดีของฮัตซัมก็คือมันล้วงตัวหลังได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกฮัตซัมใช่ไหม เอาไปกันหมดแล้วตัวหลัง เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะ นี่ดูนะฮัตซัมเนี่ยนะครับโชคข้อดีของมันเนี่ยครับมันจะล้วงตัวหลังได้ปะมันจะไปล้วงตัวหลังก่อนปะ เห็นไหมเนี่ยมันจะไปล้วงตัวหลังก่อนเสมอนะฮะ เตเมดไปล้วงตัวหลังเห็นปะปึ้ง ปุ๊บมาตัวหน้า นะครับอันนี้เล่นแบบเล่นเองนะไม่ได้กด auto นะครับ เห็นไหมจะไปล้วงตัวหลังปึ้งปึ้งปึ้ง อ่ะแต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะครับอย่างเงี้ยเกงโคงะ มันจะล้วงแต่ตีแต่ตัวหน้าเนาะเพราะฉะนั้นมันจะไปเจอพวกตัวแทงนะครับ เนี่ยเห็นปะมันจะเจอแต่ตัวหน้าเห็นปะ ร้อยเริ่มตีไม่ค่อยเข้านะ เห็นปะตัวอื่นๆในทีมผมอะตีทั้งหน้าหมดนะครับ ก็บางคนก็อาจจะเอาตัวแทงมาอยู่ข้างหน้านะครับเพื่อรับ damage เนาะ แต่ถ้าเจอฮัตซัมก็ ตีอยู่ข้างหลังได้หมดนะครับ อ่ะได้เอาตัวประมาณนี้นะครับ นี่คือข้อดีของซัมนะครับ ตีต่อได้ครับตีต่อเนื่องได้ด้วยนะ นี่ครับไล่ไป เริ่มตีไม่ค่อยเข้าแล้วนะฮะ damage ครั้งเดียวนะครับ เก็บมาสักพักแล้วฮะ เฮ้ยเรียบร้อยครับ อู้ โอ้โหเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวกิจกรรมมันก็จะรีแล้วนะฮะ รีตอน5 ทุ่มเนาะ ไป โอเคมาแล้วครับเจอ 9-10 นะฮะ ก็เจอบอสโฮโอเนาะเลเวลจะ40แล้วนะครับ ไอฝ่ายตรงข้ามเนาะ ก็เดี๋ยวจบด่านนี้เดี๋ยวอาจจะ ใช้กวาดล้างสักหน่อยหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเริ่มตีศัตรูแบบว่า ไม่ one hit แล้วนะฮะ มันเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ กับกวาดล้างแล้วกันนะครับเพื่อจะเอาของมาอัปเกรด Pokemon ด้วยนะ กวาดล้างอะเนาะ โอเคนี่ครับโอครับบอสมาครับเลเวล39นะฮะ เลเวล39กันหมดเลยเนี่ย เลเวลผมมา50กว่าก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้พลังเยอะเนาะ มันแค่เลเวลเยอะตามตัวละครจริงมันอัพได้มากกว่านี้นะฮะ โอเคไม่เป็นไรครับ ชุลมุนกันใหญ่ตอนนี้ ชุลมุนกันใหญ่ Pokemon ไฟล้วนๆนะฮะ เสียดายไม่ได้จัดทีมน้ำมา โอ้โดนเผาโดนเผา ไป ตีกันมั่วซั่วตอนนี้ ตะลุมบอลกันไปติดเผาไหม้ไป4ตัว <laughs> ติดเผาไหม้ไป3ตัว นี่ครับ ขอดู ultimate สักหน่อยเถอะเป็นบุญตาโอ้โห บังกิรัต หายเลยครับ โคตรเตือนเลย นี่โอเคจัดไปเรียบร้อย เรียบร้อยเลยนะครับจบครับผ่านด่านนี้ไปนะฮะ โอ้ยไม่ค่อยได้ของเลยนะฮะ ได้ของน้อยมากนะฮะ อย่ารับของแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ได้ของเพียบเลยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยว กวาดร้างกันหน่อยดีกว่านะฮะเดี๋ยวรับของก่อนแป๊บนึงนะฮะ ของก่อนนิดนึง ไปที่ Pokemon ก่อนนะครับ นี่ก็จริงมันก็กวาดล้างได้นะฮะ กวาดล้างได้นะครับเนี่ยอัพได้เลยนะครับตรงนี้ อัพความก้าวหน้าไปนะครับปึ้ง อัพไปอีกนะฮะอีกปีก2อัพเยอะๆเลยนะครับอันนี้ล็อกอยู่เนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ อัพไปเลยนะครับปึ้ง ไอ้นี้อะไรอ่ะกวาดล้างไป ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยได้คุกกี้ด้วยนะฮะ สุ่มทีละ10ก็พอ อัพเลยครับ นี่ ขึ้นมานะครับ อุ้ยได้คุกกี้ด้วย ได้อยู่ ปึ้งปีก3อีกทีเดียวเป็นสีม่วงโอล็อกอยู่ครับต้องไปผ่านด่านก่อนนะด่าน10นะ อันนี้ได้อยู่ครับ เอาพอได้ก่อนเอาที่พอเล่นก่อนนะฮะ เอ้ยได้อยู่ครับ นี่กว่าแล้วมันก็เร็วอย่างนี้แหละแต่ว่าเมื่อกี้ผมแค่อยากผ่านด่านบ้างนะครับ มันไม่ได้ปลดเอ้ยมี Pokemon มาให้จับปะเนี่ย นี่ครับ อัพไปเลย โอเคล็อกอยู่นะครับ ดอน ดอนไปก่อน มาแล้ว <laughs> มา ของเพียบตอนนี้ ของเพียบเลยนะครับก็กวาดล้างไปอย่างนี้แหละนะฮะ ร่างกายผมมีตั้ง 2,000 เมื่อกี้ตอนนี้เหลือ1,000 กว่าแล้วนะฮะ โอเค น่าจะแลกของได้แล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ โอเคล็อกมาแล้วนะ ตันแล้วไปไม่ได้ละนะครับ ตัวหลักประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอดูของก่อนว่ามันแลกได้ถึงขนาดไหนละ น่าจะแลกได้เยอะแล้วนะพูดถึงอะ นี่ไงแลกได้แล้วเห็นเปล่า แลกได้เลยจัดไปครับ Limited Edition นะครับ ร้อยแลกไป แลกไปครับ แลกไป เพิ่ม แลกไปนะฮะ แลกไป แลกไปเลยนะครับ อันนี้แลกได้5 ครั้งนะพูดถึงอะแลกไปนะครับ หมดแล้วมั้งเนี่ยไม่พอเนาะ โอ้ยต้องรออีกนะ ก็มีอะไรที่ไม่ได้แลกก็มีพวก บัตรกาชา10 ใบ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาแลกครับ โอเคพักไว้ก่อนนะฮะประมาณนี้นะฮะผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ ก็ช่วงเทศกาลฟาร์มของเนาะโอเคผมก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และมันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะผมซีอูเกนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ